ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครั้งที่หนึ่ง ตำแหน่งครูผู้ช่วย รายชื่อคณะกรรมการ นางอาทิมาสุขหา ผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสร้างตนเองห้วยหลวงสอง นายสุภชัยวงศา และนางสาวสุภาพรคำผาย ประวัติส่วนตัว ชื่อนางสาว Chonthicha Piatep เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบหก อายุ ยี่สิบเก้า ปี รับราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนนิคมสร้างตนเองห้วยหลวงสอง ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้าทับหกสิบสี่ หมู่บ้านร่มเย็นสาม ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนคุณากร ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์พิทยา และระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ งานที่ได้รับมอบหมาย เป็นครูประจำชั้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ภาระหน้าที่ในการสอน เป็นครูผู้สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ การงานและหน้าที่พลเมือง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม รวมชั่วโมงในการสอน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และยังเป็นครูเวรประจำวันพฤหัสบดีด้วยค่ะ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน ด้านที่หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าใช้วาจาสุภาพไพเราะ อ่อนหวาน เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็ก แสดงออกทางอารมณ์หรือกริยาท่าทางการพูดสื่อสารได้อย่างเหมาะสม ตามกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีเจตคติที่ดีต่อประเทศชาติ และปฏิบัติตามระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู อีกทั้งยังปฏิบัติตามกฎหมาย มีใบประกอบวิชาชีพครูอย่างถูกต้อง และปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ด้านที่สอง คุณธรรมและจริยธรรม ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักธรรมพระพุทธศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมศาสนาอยู่เสมอ เช่น ทำบุญตักบาตร เวียนเทียน และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆตามพระพุทธศาสนา เห็นความสำคัญเข้าร่วมสนับสนุน กิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมต่างๆของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ ทำงานโดยคำนึงถึงผู้เรียนและประโยชน์ส่วนรวมอยู่เสมอ อีกทั้งยังเข้าร่วมรณรงค์กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดด้วยค่ะ ด้านที่สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมพัฒนาศักยภาพของตนเองด้านวิชาชีพ ซึ่งสอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ให้บริการอย่างเต็มใจ เสมอภาคกับนักเรียนทุกคน โดยไม่แสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง มุ่งพัฒนาความรู้ความสามารถให้แก่ผู้เรียนทุกคน ให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครู ให้ความรัก ความเมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือสนับสนุนให้กับผู้เรียน ด้วยความสม่ำเสมอ อีกทั้งยังประพฤติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน เพื่อนร่วมงาน และบุคคลอื่นๆ และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้โดยยึดหลักความสามัคคีและเกื้อกูลกันและกัน ด้านที่สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน และวางแผนการเงินในระยะยาว โดยการสมัครเป็นสมาชิกกบข.ของทางรัฐบาล และส่งเสริมบูรณาการการจัดการเรียนการสอน ใช้ชีวิตทางสายกลางให้กับนักเรียน ด้านที่ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา จัดการเรียนการสอนเชิงสร้างสรรค์ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ จัดกิจกรรมที่สามารถส่งเสริมความสามัคคี การช่วยเหลือและรู้จักปฏิบัติตามกฎกติกาข้อตกลง และยังเอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ และมีความมุ่งมั่นในการส่งเสริมศิษย์อย่างเต็มความสามารถ ด้านที่หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นทุ่มเท ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ ในวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร อีกทั้งยังจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการเลือกใช้สื่อ และเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียน ด้านที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อีกทั้งยังอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม ด้านที่สาม การพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม และกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือในการทำงาน ร่วมกับเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชา เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน อย่างเต็มใจ เต็มความสามารถ และเต็มกำลัง อีกทั้งยังได้เข้าร่วมกิจกรรม ที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการ ในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระหว่างองค์กร ด้านที่ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารทั่วไป เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ และให้ความร่วมมือและช่วยเหลืองานของสถานศึกษาในทุกๆงาน ด้านที่หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้ามีความสามารถในการใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ตนเองได้รับมอบหมาย ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น การใช้สื่อมัลติมีเดียในการสอน การใช้ PowerPoint ในการสร้างสื่อการสอนและแหล่งเรียนรู้ ใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน และสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม รายงานการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อม และการพัฒนาอย่างเข้ม ครั้งที่หนึ่ง ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบคุณค่ะ